สวัสดีจ้าพี่น้องพามาเบิ่งคุณเสื่องเพิ่นได้หยังน้อกับข้าวแลงคุณเสื่อง
อืม
เจ้าเฮ็ดหยัง
หั่นหมู อ่ะหั่นเนื้อหมู
สิเฮ็ดหยังกิน
ว่าสิผัดกะเพราให้เจ้ากินมื้อแลง
โอ้ยแมงวันเขียวหลายแท้
ได้ให้คนแน่ก็บ่ว่างมือ
สิผัดกะเพราบ่
ผัดกะเพราให้กินมื้อแลงนี่แหละ
เอาแซ่บๆเด้อ กะเพราได้ซื้อมาแล้วบ่
เก็บได้ต้นมาแล้ว
โอ้ยในนี้มันก็เหียนเบิดแหละจะคือบ่ซื้อมามาห้าบาทนะ
ข้อยลืม
นั่งพามาเบิ่งคุณเสืองจ้ะพี่น้องเพิ่นหั่นหมูจ้ะ อาหารแลงผัดกะเพราหมูว่าติ
อืม
เอาแซ่บๆจ้า
มันอยากตาย
อืม แมงวันขายแมงวันบ่ได้ดอก มันมีปีกบิน
จริงหรือ จับสิ
แต่ก็ไปหั่นอีกแล้วหั้นเนาะ
ตีก็บ่ถือบ่สั่ง พวกมันไหว
ฟ้าวหั่น ฟ้าวซอย ซอยจุว่าติ
ซอยจุหมูเหรอ
เขาเจ้าซอยจุหมูอยู่บ่เนาะ
ไปสิเคยกินเขากินแต่ดิบซื่อ
จักแล้ว เว้าว่าซื่อๆดอกหากบ่เคยเห็นเขาเจ้ากินหมูดิบ
ๆเขากินแต่ตับ
มีแต่เขาเจ้าภาคกลางเขายำเด้ยำหมูดิบ
มีแต่อันนั้น ตับ
ทางฝั่งแถวลาวนี่เขาบ่กินหมูดิบ เขากินแต่ ซี้นดิบเนาะ
ชิ้นชิ้นก็ชิ้นอันนั้นเพิ่น ชิ้นงัวชิ้นหมูที่เขากิน หมูเขาบ่กินดอกดิบ
จักอากาศเป็นแนวใดเป็นร้อนร้อนแล้วก็จักฝุ่นจักว่าหมอกบุนี่ อาจสิเป็นฝุ่นแหละ
ปูนมันโรงงานปูนบ่
โรงงานปูนเนาะ เฮ็ดให้จั่งซี้แหละไอเป็นหวัด คนก็สุขภาพบ่แข็งแรง โอ้จะปลูกดอกไม้งามเด้ตั่วนี่ พี่น้องเบิ่งคุณเสื่องเพิ่นปลูก งามของเพิ่นน่ะเด้นี่ ติดเสยเนาะ
ติดแล้วเนาะดอกไม้กำลังงามยังว่าสิไปอันนั้น ไปลักเอาของโกโก้มา
ซื้อเลขก็บ่ถูก <laughs> คุณเสือกบอกให้ซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์ สองโตมันถูกแล้วมันได้น้อยว่ะก็เลยบ่เอาเอาสามโต บ่ถูกจ้อย
ไม่ได้
ซื้อศูนย์เก้าสองกับศูนย์เก้าเจ็ด บ่ได้ตัด คุณเสืองว่าเอาศูนย์เก้าแหน่ ก็บ่ได้ซื้อให้เพิ่นซ้ำ มื้อวานนี้หวยลาวเพิ่นก็บอกให้ซื้อสามสองจ้ะพี่น้อง สอนธิดาเลยบ่ได้ซื้อ เพิ่นบอกหวยแม่นเด้เนี่ย คุณเสืองเนี่ย บ่หั้นก็ ถูกทั้งไทยทั้งลาววานนี้เนาะ บอกอีกเด้องวดหน้าคุณเสื่อง
สิบอกอยู่เดี๋ยวผันก่อน
<laughs> ฝันก่อนเพิ่นว่า เสียดายเนาะ คิดอยากได้หลายนี่แหละคิดว่าสิถูกสามโต ก็เลยบ่ได้ซ้ำ คุณเสื่องเอ้ย มื้ออื่นเด้
มื้ออื่นก่อนจังสิบอก
หวยลาว
มื้ออื่นก่อนพันก่อนมื้อแลงนี่
ฝันเด้อมื้อแลงเด้อ
ถ้าพันมื้อแลงก่อน
ฝันมื้อแลงมื้ออื่นลองซื้อลองเบิ่งหวยลาวสิออกอีกบ่
ตาย
แต่ก่อนบ่มีได้แมงวันเขียวเนาะ
อืม
มาได้จั่งใด จะแม่นเจ้าหั่นใหญ่เจ้าสิอันนั้นอีกบ่ฟักอีกรอบบ่
บ่แล้วข่อยบ่เห็นหุ่งเนาะ
มันใหญ่โพด
ข่อยก็ว่าสิหั่นบางๆนี่แหละมันบ่เห็นหุ่งมันก็ได้ไป
บ่ผ่านแล้วต้องสับอีกรอบ
อืมก็บ่ได้นาปานใดอืม
นะตอนใหญ่เบิ่งติในเหียสะเหียสายเจ้าเฮ็ด
ก็ย้านมือเนาะมีดเขาบ่เข้า
นั่นนะตกอยู่ข้างเคียงหั้น
ใจ นี่นี่บ่ อันนี้หันไงมันปะมันเหี่ยในมีดมันติดในมีด
ระวังอันผัดแมงวันเขียวใส่น้ำเด้อเบิ่งคักๆเด้ ล้างอีกรอบ
ก็สิล้างอีกรอบแล้วแหละจังว่า คันบ่ล้างกินบ่ได้ดอก แขกที่ไม่รับเชิญมาบ่อยอย่าง
เอ้า บางทีก็บ่มีได้แมงวันมื้อนี้มาได้จั่งใดหลายแท้
มื้อนี้ได้หลายหลายจักมาแต่ไส
โลดพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่ พู้น บ่ไล่ก็บ่ยอมหนีอีหลีนี่ ค่ำแล้วยังบ่หนีแมงวันก็ได้
มันบ่อยู่บ่นอนเนาะ
จักกลางคืนก็มีแมงวัน นี่แต่ว่าล้างถ้วยแล้วแล้วเนาะ
อืมแต่รอท่าเฮ็ดกินนั่นแหละเนาะ
หั้นบ่กะเพราอยู่ข้างหน้าหั้นบ่สิเก็บ
อืมนี่แหละปะตอดปะแตดนี่แหละ
อื ม เหียนแท้เหียนว่า
เย็นก็เอายอดใบมันก็ได้ตัว
นั่น เอาดีๆได้ผัดแมงวันลงน้ำได้ล้างดีๆ
มันสิดังอยู่เก้าอี้ก็สิหนีบจะก้นข่อย
จะหั่นเบิดโลหนึ่งโลดบ่หะ
เบิดเดี๋ยวนี้แบ่งให้พ่อเพิ่นนำด่างก่อนจังแบ่งให้
ตัวสิอันนั้นผัดกะเพราหั้นบ่ได้สับอีกรอบมันตอนใหญ่หลาย
บ่หั่นบางอยู่ มันหักบ่เห็นหุงซื่อๆว่ามันบางหรือกะเอา
อะไรมันก็ขอดใส่กันบ่แซ่บ พู้น จักมาได้จั่งใดเปิดไฟให้คุณเสื่อง ยังเห็นหุ่งอยู่บ่
มันบ่เห็นปานใดแล้วมันมืด
จักหน่อยจั่งเปิดก็ได้คันซั้นน้องแซน แซนนี่ เปิดไฟให้แม่หน่อยลูก บอกให้น้องเปิดไฟ แม่แดมมองไม่เห็นจักหน่อยเพิ่นสิอันนั้นซอยนิ้วเพิ่นลงนำ
แต่อย่าเว้าจั่งซั้น
มันสิแสบเกินไปบ่อยากนิ้ว
จะน้อยนิ้วข้อยหายข้อยสิบ่เห็นนิ้วข้อย
<laughs> เอ้านิ้วหายไปไสร้องไห้บ่ไปหาเบิ่งอีกทีอยู่ในผัดกะเพรา <laughs> ออกข่าวหน้าหนึ่ง <laughs> สิว่าคุณเสื่องหั่นอันนั้นหมูหั่นไปหั่นมานิ้วหายบ่รู้เมื่อเป็นไปได้บ่น้อบ่เคยได้ยินเดะเนาะ <laughs>
เจ้าสิบ่ให้นำนิ้วข้อยบ่
บ่
มันบ่มีแรงจับให้เจ้าเด้
หั่นออกนิ้วหนึ่ง
บ่มีนิ้วจับหยังให้ช่วยบ่ได้เด้
คันกะเพราเนื้อหั้นกะเพราเนื้อก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะ
เจ้าได้กินติ
แต่ก่อนเดะ
เจ้าว่าเจ้าบ่กินเนื้อแล้ว
แต่ก่อนพู้นหลายปีแล้วข้อยบ่ได้กินเนื้อนี่
ข้อยก็บ่ได้กินคือกันว่าเราอยู่นำกันเราบ่ได้กินเราก็บ่ซื้อ
มีแหละประมาณสามปีปีนี้แหละเดะบ่ได้กินเนื้อสามปีสี่ปีละเอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าว่าคุณเสื่องเพิ่นสิ
พอดี แล้วเรียบร้อยพอดี
เฮ็ดผัดกะเพราออกมาจั่งใดเนาะสิแซ่บบ่ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อจ้า